บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนนิยายรักหักมุม
อ้าว อาทิตย์
ครับผม
เป็นยังไงโอ้โหจัดร้านสะอาดดีมากเลย
เป็นไงครับผู้จัดการ
เหมาะสมกับสินค้าของเราโอ้โห ดูดีมีชาติตระกูล
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแต่งตัวดีขนาดนี้ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครครับเนี่ย
ผมคือ ชายกลางและนี่ก็คือพจมาน สว่างคาวง
เอ้ยไม่มีใครรอชายน้อยเลย
ชายกลาง
แล้วนั่นนั่นชายน้อยหรือชายเหลือน้อยครับ
ชายน้อยครับ
ชายเหลือน้อย
ท่านชายอยากได้อะไรอะครับ
อยากจะได้หม้อทอดครับผม
อ๋ออยากจะอ้าวโอ้โอ้ มันจะเข็นเลยนักหนา โอ้ย
หนุกจังเลย
ท่านชาย
อย่าซนนะครับชายน้อย
ท่านชายต้องการอะไรครับ
ผมต้องการหม้อทอด
หม้อทอดมีครับ
แต่ต้องการแบบว่าใบใหญ่ๆเลยนะครับ
ไม่ทราบว่าท่านชายจะเอาไปทอดอะไรครับ
ผมจะไปทอดสะพานครับผม
เชิญดูด้านในได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ชมและเลือกได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
สินค้าดีๆทั้งนั้นเลยนะ
มาเลยค่ะคุณแม่
เออบอกแม่มา
ไหน
หญิง
พาฉันมา
นี่แหละค่ะ
ยังไงลูก
อยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้หญิงค่ะนี่หนูสืบตามมานะคะว่าสองคนนี้นะคะเดินมาซื้อของด้วยกันเดินมาซื้อของปุ๊บนะคะแล้วก็บอกเลยว่าตอนแรกว่าอยากมาด้วยกันแล้วก็บอกตอนแรกอยากมาเนี่ยหนูไปสืบแล้วถึงตามคุณผู้หญิงมาหนูบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆถ้าสองคนเนี่ยมาด้วยกันตอนแรกบอกว่าไม่อยาก
คือ คือ โอ้ยอี
ก็คุณผู้หญิงบอกว่าให้หนูรายงานความเคลื่อนไหวนี่หนูก็รายงานแล้วว่าสองคนเนี่ยมาจับหม้อมาดูหม้อกันค่ะ
คุณแม่หนูเห็นเต็มตาคุณแม่ดูชาย
มึงจะแปลงร่างไหมเนี่ยฮะ
ครอบครัวของเราแบบนี้แหละครับผม
ฮะ อะไรนะ
ทะเลาะกันบ่อยครับ
กูต้องรู้ไหม
ชาย ทำไมชายทำกับหญิงเล็กอย่างเงี้ยถึงยอมไม่ได้ดูนางพจน์ลอยหน้าลอยตา
เดี๋ยวค่ะคุณหญิงเล็กเดี๋ยวบ่าวจัดการให้คุณหญิงเล็กไม่ต้องไปตบให้เสียมือเก็บมือไว้ถือหลอดดูกว่าค่ะ นางพจมาน นางไม่เจียมกะลาหัวดูหล่อนแต่งตัวอะไรฮะผิวก็ดำใส่ชุดเขียวผมหงิกอีกต่างหากหล่อนกล้าดียังไงมั่นหน้าเหรอฮะหล่อนมาแต่งหน้าอย่างเงี้ยหน้าก็ลังกับน้ำขังโอ๊ยให้เป็นฉันฉันไม่กล้าแต่งนะจริง
แอะแอะแย่แย่ พอแล้ว
ๆมันเจ็บแล้วค่ะ
มันอายแล้ว
เฮ้ย
มันก็
หญิงเล็ก จัดการลูก
ลอยหน้าลอยตา
มันหรือมึง อีบ้ายิ่งอยู่ยิ่งมึงเหยินงูเขียวปากจิ้งจก
คิดว่า คิดว่าตัวเองสวย อัปรักษ์โสโครก
หมักหมม
กะคละ
ผมต้องทำยังไงดีครับกับปัญหาชีวิตในครั้งนี้
กูต้องทำไงกับมึง
พี่ชาย พี่ชายควรจะเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปแก้ขากางเกงให้มันพอดีตัว
ไปตัดมาเลย
พี่ชายกลับมาเจ้าชู้ น้ำพัดลอยหน้าใส่ฉัน
ระวังตัวนะครับ
จำไว้เล็กเล็กน้อยๆสำหรับแก
เป็นยังไง ใช่ นี่ดีมากลูก เอง
หญิงเอง
ลูกเวตาล
โอ้นี่ถึงก็ลงไม้ลงมือกันเลยเหรอครับเนี่ยคุยกันดีๆสิครับ
เป็นยังไง หน้าแกคงชาสิท่า เลิกไหม
ไม่
ต้องโดนต้องโดน
เบาไปลูก แรงๆลูกเบิ้ลลูกเบิ้ล พอกลับมาลูกเดี๋ยวมันเจ็บ
โอ้ยยุยงส่งเสริมกันขนาดนี้
เอาอย่างนี้ตกลงเธอจะเอา
บางครั้งบางทีผมก็เหนื่อยกับปัญหาในครอบครัวของผม
ก็ผมก็
อะไร
บอกแม่เขาไม่ชอบ
ไอ้กลางแกจะกลับมาไหมแกอย่าเอาตัวของแกเนี่ยไปเกิดกลัวกับผู้หญิงแบบนี้นะแม่บอกใช่ไหม
อีเย็น
เจ้าค่ะ
พูดจาก
ไม่ไม่ใช่นางทาสไม่ใช่นางทาสบ้านใส่เงิน
อ๋อ
ชายกลาง จะกลับไม่กลับ
พี่ชายพูด
ขวานฟ้าหน้าดำฉันขอร้องแก
เกรงใจแล้วผีบ้างไหม
เออ
กูเป็นตัวอะไรแน่
ด่าด่าด่า
พี่ชายพูดมานะว่าระหว่างฉันกับนางพจน์พี่ชายจะเลือกใคร
นี่แกไม่เห็นกันหน้าแม่เลยเหรอฮะ
พอแล้วค่ะ
แกไม่มีสิทธิ์นะจะเอา
พอค่ะ
ลูกฉันไป
ถ้าอยากจะได้แค่คนนี้ไปเลยเอาไปเลย
ไอ้แคะโอ้ใช้คำว่าไอ้แคะ
แค่ตรงไหน
ก็ดูขากางเกงดิ
ใส่เผื่อโตใส่เผื่อโต
ก็คืออย่างนี้อยากจะมาเปิดเผยถึงคนรัก ที่แท้จริง
เขามีคนรักที่แท้จริงอยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครอ่ะ
มาแล้วค่ะ
จะเห็นอะไรนะ
เอาใครมาเนี่ย
นี่แหละค่ะคือคนรักที่แท้จริงของพจมาน
นี่คนรักแกเหรอ หน้าอย่างนี้เหรอคนรักฮะ
โอ้ยกูเครื่องเล่นมึงเลย
มันเซ็ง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 พวกเราเซ็งเซ็งเซ็ง